พระองค์เจ้าหลานขรัวตาพระยาอภันตริกามาตย์ดิษโรจนดิษทั้ง 17 พระองค์ตอนที่ 1 เจ้าคุณดิศต้นตระกูลเป็นขุนนางชาวสวรรคโลกสมัยกรุงธนบุรีและทำราชการศึกมีความชอบถวายรัชกาลที่ 1 จึงรับราชการต่อมา ตัวท่านเป็นข้าหลวงเดิมรับใช้เจ้าฟ้ามงกุฎถวายตัวเป็นมหาดเล็กตั้งแต่ก่อนผนวชรับใช้ใกล้ชิดเรื่อยมาซื่อสัตย์และภักดีเมื่อคราวมีโอกาสจะได้รับราชการวังหน้าก็ไม่ยอมไปไม่มียศไม่เป็นไรให้ได้รับใช้เจ้าฟ้ามงกุฎจะไม่เป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายทำให้เจ้าฟ้ามงกุฎเห็นนิสัยและน้ำใจที่ดีมาแต่นั้นเมื่อเสวยราชขึ้นเป็นรัชกาลที่ 4 ก็โปรดให้รับราชการกรมวังและให้นำบุตรมาถวายตัวจะทรงชุบเลี้ยงให้สมกับความดีของพ่อที่ถวายงานมาตอนนั้นเจ้าคุณดิศมีแต่ลูกสาวจึงถวายเข้าฝ่ายในในรัชกาลที่ 4 ถวายเจ้าจอมมารดาเที่ยงพระสนมเอกมีพระเจ้าลูกเธอถวายถึง10พระองค์ต่อมาก็ถวายเจ้าจอมมารดาชุ่มพระสนมเอกมีพระเจ้าลูกเธอ1พระองค์ในรัชกาลที่ 5 ท่านถวายธิดารุ่นเล็กเข้าราชการฝ่ายในอีก2ท่านก็คือเจ้าจอมมารดาทับทิมมีพระเจ้าลูกเธอ3พระองค์ต่อมาคือเจ้าจอมมารดาแส มีพระเจ้าลูกเธอ3พระองค์รวมแล้วเจ้าคุณดิศหรืออ้ายเฒ่าดิศที่รัชกาลที่ 4ทรงเรียกมีหลานเป็นพระองค์เจ้าถึง17พระองค์ซึ่งไม่เคยมีปรากฏว่าข้าราชการผู้ใดได้เป็นคุณตาของพระองค์เจ้ามากเท่าท่านในปีรศ. 112 เริ่มพระราชพิธีรัชดาภิเษกเฉลิมฉลองรัชกาลที่ 5 ครองราชย์ครบ 25 ปีจัดที่พระราชวังบางปะอินโปรดเกล้าเลือกนามผู้มีความดีความชอบทำโคมประดับในงานพระยาอภันตริกามาตย์ได้รับเกียรติครั้งนั้นมีโครงจารึกว่าพระยาข้าเก่าเบื้องบัวบาทสมเด็จมกุฎราชร่มเกล้า อภันตริกามาตย์ดิษชื่อเดิมแฮ พระโปรดประมวลเข้าพวกผู้ภักดีสำหรับรายพระนามของหลานตาทั้ง17พระองค์จะเล่าในตอนถัดไปน่าสนใจทีเดียว